สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมีนหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมีน ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ at at tarot by Luktan เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอ Happy Birthday ชาวราศีมีนนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี ปีที่ปัง ปีที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ คิดหวังสิ่งใดในสิ่งที่ดีนะคะ ก็ขอให้สมความปรารถนาค่ะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีมีนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ten of Pentacles Temperance Three of Wands The Lover uh, Page of Cups Four of Cups Magician Princess of Swords นะคะ Eight of Cups และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Nine of Wands ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีโอกาสในการก้าวหน้าก้าวกระโดดนะคะ มีทรัพย์ค่อนข้างเยอะเนาะ มีเงินก้อนเข้ามา มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี เจอรักที่ดีได้ด้วยค่ะ การงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตาลมองว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ Princess of Swords เนี่ยบ่งบอกว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นนะคะ มีโอกาสเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสโยกย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานนะคะ ไปทำงานในที่ที่แบบออกจาก comfort zone ของตัวเองก็เป็นไปได้ Eight of Cups เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าที่เดิมไม่ดีนะคะ แต่ว่าบางทีนะคะ เราอาจจะต้องไปตาม passion ของเราหรือว่าไปเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะ หรือในบางกรณีค่ะ การเดินทางต่างๆเนี่ยให้ความรู้หรือว่าได้ไอเดียสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงานได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงที่ผ่านมาตามมองว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ของคุณ จะมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ ใครรอคอยในเรื่องของการงานใหม่เนาะ แต่มองว่ามีโอกาสได้งานใหม่ได้ มีโอกาสในการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงนะคะ Princess of Cups แล้วก็ Temperance ขึ้นมาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้เริ่มในตำแหน่งใหม่ๆ หรือว่าได้เริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อดึงศักยภาพเพื่อตัวเองที่ดีขึ้นนะคะเรามองว่าเดือนนี้จะมีโอกาสที่ได้เงินก้อน หรือว่างานโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยถือว่าจะประสบความสำเร็จใครอย่างที่บอกว่าใครรอคอยการงานที่แบบงานใหม่หรือว่าตำแหน่งใหม่ มีโอกาสที่จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนที่นะคะ หรือว่าโยกย้ายสาขานะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ยตามมาว่าเดือนนี้จะเป็นเวลาแห่งการมองไปอนาคตค่ะ คุณจะเจองานที่คุณรักและเลือกที่จะปฏิเสธในสิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับตัวเองนะคะ Four of Cups ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะมีคนมา offer อะไรดีๆ หรือว่ามีงานที่มานำเสนอของเรานะคะ แต่ว่าบางครั้งเราต้องเลือกที่จะปฏิเสธ ขอให้คุณโฟกัสไปที่เป้าหมายของคุณ โฟกัสไปที่ความรักของคุณนะคะ ว่าคุณรักงานแบบไหน การทำงานแบบไหนที่คุณต้องการนะคะ แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมาตามมาว่าชีวิตของคุณกำลังก้าวหน้าก้าวกระโดด มีการวางแผนในระยะยาว มีการเห็นคุณค่าในตัวเอง และตาเชื่อว่าคุณเลือกที่จะปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปนะคะ ในมุมของการเงินเนี่ยตามมาว่าเดือนนี้จะมีโอกาสที่ใช้เงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การท่องเที่ยวนะคะ มีโอกาสมีเงินก้อนเข้ามา แต่สิ่งที่ไพ่กำลังบอกนะคะ คืออยากให้ลองวางแผนระยะยาว แล้วก็ต่อยอดการลงทุนเนาะ ในช่วงนี้ถ้ามีโอกาสอยากให้ลองศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนเพิ่มเติมนะทำให้คุณมี skill ที่เพิ่มขึ้น มีโอกาสในการต่อยอดเนาะวันนี้ตารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเป็นเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่เรามีเงินแต่ว่าเรายังขาดประสบการณ์ในการลงทุนอะไรต่างๆค่ะอยากให้ลองหาข้อมูลนะคะลองลองหาข้อมูลหรือว่าลองอ่าลองศึกษาข้อมูลจากต่างประเทศก็ได้นะคะหรือลองไปวางแผนระยะยาวให้กับตัวเองคุณจะเจอ partner หุ้นส่วนที่ดีหรือในอีกมุมนึงค่ะคุณจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ The Lover ขึ้นมาค่ะเขาจะมาในระดับที่เหมือนกับเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือว่าเป็นคนที่แบบศีลเสมอกันนะคะเป็นคนที่คุยแล้วคลิกคุยเรารู้เรื่องนะคะตามมองว่าจะมา guideline มามาเป็นแนวทางให้กับคุณแล้วก็จะมีโอกาสในการลงทุนนะคะมีโอกาสที่ต่อยอดเงินได้นะคะแต่มันมาจากการที่แบบเริ่มจากจุดเล็กๆเนาะแล้วก็มองไประยะยาวแล้วก็อาจจะเจอ partner ที่ดีที่ทำให้การเงินของเราก้าวหน้าได้นะคะสิ่งสำคัญต้องเลือกปฏิเสธอะไรที่ไม่ใช่นะคะอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันมันไม่ใช่สำหรับเรานะคะการเงินแบบนี้เราบางทีเราอาจจะต้องเลือกนิดนึงว่าเราใช้เงินแบบไหนอะไรที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราอะไรจริงๆอ่ะเราสามารถเลือกที่จะปฏิเสธได้เพื่อการลงทุนที่ถูกต้องสำหรับตัวเองตันว่า energy เดือนเนี้ยค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะในมุมของความรักค่ะคนโสดนะคะเดือนนี้มีโอกาสที่จะเจอกับคนที่เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเข้ามาได้ค่ะเขาคนนั้นนะคะอาจจะเจอจากการเรียนรู้อะไรต่างๆหรือการเดินทางบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลเนาะตัวของ Eight of Cups แล้วก็ Temperance เนี่ยบางคนเป็นต่างชาติต่างภาษาแต่ว่าโดยประสบการณ์ของตาแล้วเนี่ยบางกรณีเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เราเป็นคนกรุงเทพนะคะแฟนเป็นคนเหนือหรือว่าเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะสิ่งที่ตาลเห็นเนาะมันอาจจะมีคนเข้ามา offer คุณมากกว่าหนึ่งคนนะคะแต่ว่าคุณสามารถเลือกได้ว่าคนแบบไหนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ Ten of Pentacles เนี่ยเป็นจังหวะที่ดีที่แบบมาจะมีคนแนะนำคุณมาจากครอบครัวด้วยก็ได้นะแล้วคนที่เข้ามาก็เป็น energy ที่ดีแต่ตารู้สึกว่าสิ่งสำคัญนะคะคุณควรจะโฟกัสไปที่ระยะยาวของคุณว่าปลายทางคุณอยากมีคนแบบไหนในชีวิตเนาะแต่ท่านมองว่าในนี้มี energy ที่คนดีๆเข้ามาแต่เราเลือกได้ค่ะแต่รู้สึกว่าชาวราศีมีนจะเป็นคนเลือกนะว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับคนนี้หรือว่ามวลเข้ามาเราจะสแกนได้ดีเนาะสิ่งที่ไพ่กำลังบอกคืออยากให้โฟกัสไประยะยาวค่ะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคนไหนที่สามารถไปต่อกับเราในถึงขั้นแบบเป็นเป็นลักษณะของการแบบเป็นครอบครัวเป็นการแต่งงานได้คุณจะมีอาการ สานสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เลือกในสิ่งที่ เอ่อถูกต้องสำหรับตัวเอง energy มันเป็นการแบบเริ่มรู้จักกันนะคะฉะนั้นตามมองว่ามันมีโอกาสในการพัฒนาแล้วเราก็อยากให้โฟกัสไปว่าเป้าหมายของเราคือคือใครจริงๆเนาะมันก็ทำให้เราสามารถคัดกรองตรงนี้ได้ ในมุมของคนมีคู่ค่ะ Ten of Pentacles ขึ้นมาถือว่าครอบครัวมีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็คืออาการของการงองแงงงองแงทำตัวเป็นเด็กหรือมีความขี้งอนอยู่ในตรงนี้นะ ช่วงนี้เวลา Four of Cups ขึ้นมาเนี่ยบางครั้งอาจจะเป็นการงอนเรางอนหรือเขางอนก็ได้นะคะ ในอีกมุมนึงเนี่ยแต่มองว่ามันเหมือนกับบางทีอะค่ะ เราจะทำตัวมี energy ของความเป็นเด็ก ทะเลาะงองแงงงองแงอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกให้เราอ่าทำเนาะคือการมองไประยะไกลว่าเรายังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต แต่รู้สึกว่ามันมี energy ของความรักขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ามันมีความแบบงอนมีความรู้สึกแบบ น้อยใจเสียใจอยู่บ้างเล็กน้อย หรือว่าเอาแต่ใจกันค่อนข้างพอสมควร สิ่งที่สำคัญนะคะอยากให้มองไปที่เป้าหมายว่าเรายังอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตเนาะมีเวลาสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ คือสื่อสารให้ถูกต้องนะคะ มอบความรักให้กับกันอย่าทำตัวเป็นเด็กเอาแต่ใจเนาะแล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนในเรื่องของอารมณ์ของตัวเอง มีเวลาไปเที่ยวก็จะทำให้ energy ของเราดีขึ้น The Lover ขึ้นมาเนี่ยยังไงความรักยังไปต่อค่ะ ขอให้ปรับขอให้จูนไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ Nine of Wands ขึ้นมาเนี่ยรักมันต้อง active action นะคะ มันไม่ใช่ปล่อยไปเฉยๆเรื่อยๆเลียงๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ แต่ว่าเราอาจจะลองหากิจกรรมที่ทำร่วมกัน ถ้างอนเนี่ยคือขอให้สื่อสาร ขอให้ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็จะทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี รักที่ดีไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบดีกันตลอดเวลา แต่ตาเชื่อว่ามันจะมีโอกาสในการปรับการจูนเข้าหากันนะคะ แล้วถ้าเรารู้เรามาดูดวงเนี่ยเราดูล่วงหน้าเนาะเรามีโอกาสที่จะงอนกับแฟน หรือว่ามีโอกาสที่จะแบบทะเลาะกันได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ สิ่งที่ตันอยากแนะนำก็คือเราเรารู้เราก็ระมัดระวังตัวเองเนาะเราก็พยายามแบบเตรียมไว้ก่อนว่าถ้าเจอเรื่องแบบนี้เราจะแบบสื่อสารกับเขายังไงนะคะ ถ้าเราไม่ใช้อารมณ์อะค่ะตันมองว่ามันก็จะไม่เสียเวลากับตัวเองนะคะตันว่า energy เดือนนี้ความรักไปในทางที่ดีใครรอคอยการมีลูกมีบุตรเดือนนี้มีโอกาสนะคะ ลองลองไปเที่ยวดูนะคะ จะไปรับ energy ดีๆ แล้วน้องอาจจะมาจากการไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้เนี่ยมันตันมองว่าอยากให้ระมัดระวังหนึ่งคือเรื่องของพวกลำคอนะคะสองก็คือเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆนะคะ สุขภาวะทางเพศนะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ต้องระวัง พยายามทานน้ำมากขึ้น แล้วก็มีเวลาเนี่ยอาจจะต้องผ่อนคลายความเครียดนะคะ หรือว่าไปแบบท่องเที่ยวเดินทางเพื่อรับปรับ energy ดีๆ เข้ามาให้กับตัวเองค่ะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับคนที่อยู่ห่างไกลนะคะ อาจจะเป็นการบริจาคให้กับน้องๆที่อยู่บนดอย หรือว่าแบบว่า ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นคนที่แบบต่างถิ่นแดนไกลของเรานะคะ การบริจาคให้กับเด็กนะคะ การบริจาคให้กับเรื่องของการศึกษานะคะ การศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นการให้ทุนการศึกษาบริจาคหนังสือนะคะ หรือว่าการแชร์ธรรมทานต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับการทำบุญนะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดเลยค่ะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลย ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยอย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสีเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ